คดีน้องชมพู่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์ จรัสชัยศรี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือมสว.เปิดเผยว่าสำหรับเทคโนโลยีแสงซินโคตรอนใช้กันอย่างแพร่หลาย ทั่วทั้งโลก บางประเทศใช้นำมาใช้สืบหาตัวผู้กระทำความผิด อย่างเช่นคดีที่มีชื่อเสียง คือที่ประเทศญี่ปุ่น มีสาวโดนวางยา แต่การตรวจด้วยวิธีปกติไม่สามารถตรวจหาสารพิษจากวัตถุพยาน เจ้าหน้าที่จึงใช้เครื่องซินโคตรอนในการตรวจพบว่ามีสารตกค้าง ตกอยู่ จึงจับคนผิดได้ ส่วนในประเทศไทย พบว่ามีการนำเทคโนโลยีแสงซินโคตรอนไปใช้เกี่ยวกับทรัพย์ ส่วนการนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในการทำคดีต่างๆ สามารถทำได้ พนักงานสอบสวน ผู้เสียหายหรือผู้กล่าวหา นำหลักฐานยื่นต่อศาล โดยจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญมานำเสนอในคดีด้วย สำหรับความน่าเชื่อถือของเครื่องซินโคตรอน ในความถูกต้องแม่นยำ ต้องบอกว่าใกล้เคียงในระดับ 100% ตามข้อมูลที่มีการอ้างอิงในต่างประเทศ แต่การนำมาใช้เป็นหลักฐานในทางคดี ความน่าเชื่อถือทางวิทยาศาสตร์ในการตรวจวัตถุพยานเป็นแค่ส่วนหนึ่ง การได้มาซึ่งวัตถุพยานอย่างถูกต้องก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งการที่ศาลจะรับฟังหรือไม่นั้น อยู่ที่2ประเด็นนี้ และประเด็นอื่นๆเป็นหลัก คดีน้องชมพู่หลักฐานเด็ด ปิดเกมน็อกลุงพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ ทำถึงแก่ความตาย เปิดข้อหาโทษหนัก เปิด3ข้อหาโทษหนักอ่วม ลุงพล หมายจับลุงพลคดีน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย3ขวบถึงแก่ความตาย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลง ในที่สุดหลังจากอึมครึมมาตลอดมากกว่า1ปี ก็มีคำตอบเมื่อ1มิถุนายนที่ผ่านมา พนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพล หรือนายชัยพลวิภา อายุ 44 ปี ลุงของน้องชมพู่ ที่ขณะนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย3ขวบ ชาวบ้านกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่หายออกจากบ้านพักเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 และพบร่างเป็นศพ ร่างเปลือย บนภูเหล็กไฟ เขาสูงชันห่างจากบ้านพักราว 2 กิโลเมตร เมื่อ 14 พฤษภาคม 63 ศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติออกหมายจับที่ 53/64 ให้จับนายชัยพลวิภา ในข้อหา ตามพฤติการ ดังต่อไปนี้ 1. มาตรา 317 ผู้ใด โดยปราศจากเหตุอันควรพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี และปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 300,000 บาท 2. มาตรา 306 ผู้ใดทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกิน 9 ปีไว้ณที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประกอบมาตรา 308 ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา 306 เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย หรือรับ อันตรายสาหัส ผู้กระทำต้องระวางโทษ ที่บัญญัติไว้ในมาตรา 290 มาตรา 297 หรือมาตรา 298 นั้น ประกอบมาตรา 290 ผู้ใดมิได้มีเจตนาแต่ทำร้ายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี 3. มาตรา 150 ทวิ วงเล็บ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ผู้ใด กระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่ จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่ อนามัยของประชาชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปี หรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ คดีน้องชมพู่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขระบุว่าได้ทำตามพยานหลักฐานรวบรวมแล้วไปขอหมายก็ต้องดำเนินการตามนั้นว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมจริงๆหลักฐานมีการพูดกันเยอะแล้วถ้าไม่มีหลักฐานตำรวจขอหมายไม่ได้และตำรวจจะขอหมายตามพยานหลักฐานเท่านั้น ข้อหาก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี ข้อหาหลักๆมีอยู่3ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การ ชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยศาลจังหวัดมุกดาหาร ออกหมายจับ ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นการมอบตัวหรือการจับกุมตัว พลตำรวจเอกสุวัฒน์ระบุว่าเราเจอผู้ต้องหาเราก็จับซึ่งเราทราบจากพนักงานสอบสวนว่าเป็นการจับกุมตัวณวันนี้มีการออกหมายจับ1คนบอกได้แค่นี้แต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะได้ออกหมายจับต่อไป ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันมาตลอดไม่ได้ทิ้งไปไหนพลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าว พลตำรวจเอกสุวัฒน์ยังฝากถึงครอบครัวและแม่น้องชมพู่ว่าทีมตำรวจ เรารับปากไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุดซึ่งเราก็ทำตามสัญญา แต่มันยังไม่จบ เราก็จะทำต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook Police News ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่และลุงพลดังนี้ครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้เตรียมประเมินค่าเสียหายทางแพ่งด้านสิ่งแวดล้อมหลังลุงพลตัดไม้สร้างพญานาค และการปรับพื้นที่ถือเป็นต้นเหตุของภาวะโลกร้อนเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2564 เวลา 10:30 น.เจ้าหน้าที่ป่าไม้มห2 มุกดาหารเข้าเก็บตัวอย่างดินบริเวณลานพญานาคข้างบ้านนายชัยพลวิภาพร้อมกับวัดพื้นที่ เพื่อนำหลักฐานเตรียมประเมินค่าเสียหายทางแพ่งด้านสิ่งแวดล้อมเนื่องจากการ ตัดต้นไม้ในเขตป่าและการปรับสภาพพื้นที่ถือเป็นต้นเหตุของภาวะโลกร้อน ด้วยป่าไม้มุกดาหารนำหลักฐานต่างๆที่เก็บไปในวันนี้ไปทำการคำนวณค่าเสียหายทางแพ่งเพื่อนำไปเรียกค่าเสียหายตามกฎหมาย การเก็บตัวอย่างดิน มีทั้งหมด ที่ลานพญานาคจำนวน 7 จุด และเก็บตัวอย่างดินพื้นที่ใกล้เคียง ลานพญานาคอีก 1 จุด เพื่อนำไป เปรียบเทียบ ความอุดมสมบูรณ์ของดิน ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังนายวีระสายแก้ว หัวหน้าหน่วย ป้องกันป่าที่มห2 วงเล็บดงหลวง ได้ให้ข้อมูลว่า โทรสอบถาม การเข้าเก็บตัวอย่างดินในครั้งนี้เพื่อจะนำไปคำนวณตามสูตรของการ คิดค่าเสียหายก็จะมีคำนวณการลาดเอียง ความสมบูรณ์ของดินทั้งก่อนและหลัง ก่อสร้างเพื่อไปประเมิน มูลค่าความเสียหายของสภาพป่า ตามข้อหาที่แจ้งไปแล้วคือพรบป่าสงวนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2507 มาตรา 14 ฐานยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์ทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติ ถ้าป่าสมบูรณ์ค่าเสียหายก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ความเป็นสภาพป่า แต่ตอนนี้เรทราคา ค่าเสียหายยังบอกไม่ได้เพราะต้องนำหลายอย่างมาประกอบกันรวมถึงต้นไม้ที่ถูกตัดไปมีความสูงเท่าไหร่